สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับท็อปอีสานสตูดิโอเช่นเคยนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวท็อปคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับผมบ่าวท็อปก็มีแนวแปลกๆมานำเสนอคือเก่านะครับพี่น้องครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของมือนะครับผมพี่น้องครับ โดยมีผู้ใช้ Facebook นะครับผมพี่น้องครับเพิ่นได้โพสต์ Facebook เนาะครับเนาะเป็นรูปมือนะครับพี่น้องครับและก็เป็นตัวเลขชัดเจนเลยนะครับผมพี่น้องครับ เป็นรูปมือลอกครับพี่น้องครับ เอายันพี่น้องบ่เชื่อนะครับผมเดี๋ยวบ่าวท็อปกสิพาพี่น้องไปเบิ่งชัดๆกันเลยนะครับผมพี่น้องครับ หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคบ่เนาะครับเนาะสิ่งที่เฮาบ่เห็นเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ มีผู้ใช้ Facebook นะครับผมเพิ่นได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพนะครับพี่น้องครับ ระบุข้อความบอกว่า นิ้วลอกดันมีเลขดูเอานะเพิ่นว่านะครับผมเพิ่นได้โพสต์ในกลุ่มดังนะครับพี่น้องครับ โดยมีคนกดไลค์และก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับผมพี่น้องครับสำหรับตรงรูปมือนะครับข้างขวามือนะครับผมพี่น้องครับ น่าจะเป็นนิ้วนางเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่บ่าวท็อปเห็นนะครับผมพี่น้องครับแบบชัดๆเจนเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นเลข เก้าแปดบอกพี่น้องเลยเก้าแปด ข้างล่างนี่ ข้างล่างเก้าแปดน่าจะเป็น ที่เห็นด้วยตานะครับเนาะน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดสี่บ่พี่น้องเอ้ยครับ ก็ลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมพี่น้องครับ และก็มีคนที่สนใจเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเพิ่นบอกว่า เก้าแปด แปดหก สามสองเพิ่นว่านะครับผมพี่น้องครับบางคนก็บอกว่า เก้าแปดหกแปดเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ แล้วก็เก้าแปดเจ็ดห้าเพิ่นว่านะครับผมพี่น้อง แล้วบางคนก็บอกว่าแปดหกเก้าแปดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าบ่าวท็อปสิพลิกด้านมืออีกด้านหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดนะครับผมพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวท็อปพลิกภาพให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับเด้อพี่น้องเด้อโชคโชคหมานๆครับนำมาฝากนำมาตอนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวท็อปก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำนะครับเนาะที่เพิ่นได้โพสต์ได้แชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้เบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ